สวัสดีค่ะ
โอ้โหขายถูกมากๆอันนี้เป็นอะไรครับพี่
ค่ะ ข้าวไข่ข้นราดกะเพรานะคะ กล่องนี้ 50 บาทค่ะใช้ไข่ 2ฟองนะคะ 25 บาท
อันนี้ 50 บาท ทุกคน
แล้วก็หุงแบบไม่ผสมเลยนะคะ ใช้ข้าวหอมมะลิแท้ 100%เลยกล้าการันตีได้เลยนะคะ
นี่ไก่2 โล
โหง่ายมากนะครับทุกคน
ใช่นี่ครับเนี่ย เต็ม 1แก้วเนี่ย2
นี่
โล เนี่ย
อย่างที่พี่แขกบอกนะลูกชายทำกับข้าวไม่เป็นตอนนี้มาผัดขายลูกค้าต่อแถวยาว
ใส่ไปเลย
กะเพราหมูนะฮะ
กระทะเปื้อนไม่ต้องดราม่านะครับ มันก็คือน้ำซอสผัดกะเพรานี่แหละ แค่นี้ง่ายๆไม่ต้องไปหยิบ น้ำตาลไม่ต้องไปหยิบ ซอสหอยไม่ต้องไปหยิบซอสนั่นซอสนี่
ข้าวไข่ข้นมีหลายหน้าเลยนะคะ
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะฮะก็อยู่ที่ตลาดกล้วยๆนะครับทุกคนนะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะฮะเป็นร้านกะเพรานะครับผมขายดีมากๆนะครับเขาขายในราคา25 บาทนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปนะฮะบรรยากาศการขายแล้วก็วิธีการทำกะเพราของร้านนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่ามีทีเด็ดแน่นอนนะครับผมตามผมมาครับ นี่ครับทุกคนนะฮะ กะเพราทรงโจรนะครับผม พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
แขกพี่แขกเรียกชื่อพี่แขก
พี่แขกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะติดไมค์หน่อยนะครับผม
เชิญครับ
นี่นะครับ ทุกคนนะครับ โอ้โหขายดีมากๆนะฮะทุกคน มีอะไรบ้างนะฮะพี่ที่ร้าน
ที่ร้านของเราก็ เอกลักษณ์ของเราเลยจริงๆเลยก็คือข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรานะครับ
ราดข้าว25 บาท
ราดข้าว25 บาท
25 บาททางร้านเราใช้ข้าวหอมมะลิแท้ๆ 100% ไม่มีปนแม้แต่เมล็ดเดียว
ครับผม
ใช่
นี่นะฮะตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
นี่เป็นกะเพราหมูหน่อไม้สดบางคนก็เรียกหน่อไม้อัด
ครับ
บางคนก็เรียกหน่อไม้ต้ม อันนี้เป็นกะเพราไก่หน่อไม้ดอง อันนี้เป็นกะเพราไก่ล้วน ไม่มีกระดูกนะครับอันนี้เป็นเนื้อไก่เนื้อสะโพก กับเนื้อน่อง และอันนี้ก็เป็นไก่กระเทียม
อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็นข้าวไข่ข้นอันนี้เป็นเบคอนปูอัด อันนี้เป็นเบคอนล้วนแล้วก็หน้ามันไม่ครบเพราะว่าลูกค้าซื้อไปหมดแล้วอันนี้เป็น ไข่ข้นกะเพราไก่แล้วก็ไข่ข้นกะเพราหน่อไม้สด
ครับผมโอ้โหนี่คือ
ครับ
เขาจะมาผัดกันอยู่ทางหน้าร้านแบบนี้เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปดูอีกหนึ่งฝั่งก่อนนะครับ
ไปดูฝั่งนู้น
ร้านใหญ่มากๆนะครับทุกคนนะฮะ อันนี้คือเป็นร้านเดียวกันไหมครับพี่
ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันครับร้านเดียวกันใช่
ร้านเดียวกันนะฮะ นี่ฮะ โอ้นี่คือเป็นข้าวไข่ข้นนะฮะทุกคน
ข้าวไข่ข้นครับ
นี่อันนี้เป็นอะไรครับพี่ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นข้าวไข่ข้นที่เราทำขึ้นมาไว้เพื่อ ไว้บริการลูกค้าว่าลูกค้าชอบ ผัดกะเพราแบบไหนก็เอามาราด ก็จะเป็นไข่ข้นราดกะเพราใช่
ครับผมถ้าเป็นแบบนี้ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นแบบนี้ราคา35 บาท
35 บาท
ถ้าราดกะเพราก็เพิ่มค่ากะเพรา15 บาท
ก็คือต้องบอกว่าไข่สองฟองนะคะทุก
ก็
ไข่2 ฟองนะครับใช่
คนค่ะไข่สองฟองนะคะไข่ข้นสองฟองก็คือถ้าเพิ่มกะเพราไปก็บวกอีก15
นี่ครับ
บาท
ก็เป็น
ค่ะแล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกได้เลย
50 บาท ใช่
ครับผมนี่ครับพี่เขาใช้เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะฮะ
ข้าวหอมมะลิอันนี้จะหมดแล้ว
โอ้จะหมดแล้วนะครับ
วันหนึ่งใช้ข้าว3 กระติกเนี่ย
โอ้โห
สามกระติก เมื่อกี้แอบเห็นกระติกที่สามเพิ่งจะขึ้น
3 กระติก ใช่เนี่ย
กระติกสุดท้ายแล้วนะคะนี่กระติกที่สามเปิดแล้วนะ
นี่ครับ อ๋อนี่คือ
นี่กระติกที่ 3 กระติกสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห
มาช้าอดนะคะ คือได้เรียกได้ว่าลูกค้าหน้าร้านเต็มเลยนะคะ
นี่ครับทุกคนนะครับ
เดินไปดูด้านหน้ากันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ไปดูด้านหน้าครับ
นี่นะครับแม่ค้ายิ้มสวยเลยนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหขายถูกมากๆอันนี้เป็นอะไรครับพี่
ค่ะ ข้าวไข่ข้นราดกะเพรานะคะ กล่องนี้50 บาทค่ะใช้ไข่ 2 ฟองนะคะ
อันนี้ 50 บาท ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดราดข้าวเราก็จะขายห่อละ25 บาทจ้า
นี่ครับ
ค่ะราดข้าวห่อละ25นะคะใช้ข้าวหอมมะลินะคะ
โอ้โห
หุง
นี่คือ25 บาทนะครับทุกคน
ใช่ 25 บาท แล้วก็หุงแบบไม่ผสมเลยนะคะ ใช้ข้าวหอมมะลิแท้100%เลยกล้าการันตีได้เลยนะคะ
ผมเห็นป้ายหน้าร้านนี่คือจะมีท็อปปิ้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ท็อปปิ้งของเราจะมีกุนเชียง มีหมูยอ แล้วก็จริงๆมีไข่ดาวด้วย ไข่ดาวขาย5 บาท แต่ว่าพอดีไข่ดาวทอดไม่ทันค่ะ
โอ้โห นี่คือ
เอาอันนี้1 ห่อ
ไข่ดาวทอดขึ้นไม่ทันนะครับทุกคนนะฮะนี่ฮะบรรยากาศนะครับผม
หน่อไม้ได้ค่ะจ้ะ
เป็น ร้านกะเพราที่ขายดีมากๆนะครับ
ลูกค้าทานอะไรดีจ้าเลือกก่อนนะจ๊ะ
เขาจะมีหน่อไม้มีแบบกะเพราหมูแบบเผ็ดแล้วก็เผ็ดน้อยนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
จานลูกค้าทานอะไรคะ
ราดข้าวนะฮะ 25 บาทถ้าเป็นกับข้าวนะครับขายถุงละ40 บาทนะครับ
ราดข้าวนะคะ
นี่ครับ
พิเศษทั้งคู่เลยเนาะได้จ้ะได้ จ๋า2 ห่อ60จ้า อันนี้เป็นพิเศษนะคะ ถ้าพิเศษเราจะ30 บาท คิด30 บาทนะคะ
อันนี้พิเศษนะครับทุกคนนะ
ใช่ค่ะ พิเศษจะเพิ่มข้าวเพิ่มกลับให้ลูกค้านะคะ คิดเพิ่ม5 บาทจ้ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับทุกคนนะ
ใช่ อันนี้เป็นพิเศษ
สามกระติกใหญ่หมดไปแล้วนะครับตัวนี้โอ้โห
อันนี้ลูกค้ารับช้อนไหม จ้ะ สักครู่นะ เดี๋ยวพี่หยิบช้อนให้นะ ทานอะไรดีจ้าเลือกก่อนนะคะ ลูกค้าราดข้าว25เป็นกับข้าว40 บาทจ้าจ้ะขอบคุณมากเลยนะคะทานอะไรค่ะพี่ทานอะไรดีจ้าเลือกก่อนนะคะ
นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับสังเกตนะกะเพราร้านนี้เขาจะไม่ได้ผัดแบบ
จ้า
แห้งนะฮะ
ของเราผัดแต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะ แต่ว่าของเรามันจะไม่แห้งนะคะ แต่มันจะมีความฉ่ำๆอันนี้คือมันเป็นมันหมูที่ออกจากเขาเรียกอะไรคะตัวของหมูอะค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ
ครับผม
มันก็จะออกฉ่ำๆแล้วก็ไม่ได้แห้งมากนะคะ
เนี่ยครับใครที่
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมัน
ไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ
<laughs> ใช่ไม่ใส่น้ำมัน มันเป็นมันที่ออกมาจากเนื้อหมูนะคะลูกค้า
โอ้ นี่ฮะนี่คือเป็นมันที่ออกมาจากหมูนะครับ
ใช่มันก็จะมีความฉ่ำๆนิดๆวาวๆหน่อย
โอ้โห
ทานแล้วจะไม่ฝืดคอ จ้ะน้องทานอะไรดีจ้าเลือกเลยจ้าราดข้าวหรือเป็นกับข้าวด
นี่ครับทุกคนนะครับ ขายดีมากๆนะครับทุกคนนะในราคา
ี <laughs> สั่งได้เลยค่ะ
25 บาทนะครับแบบจุกๆแน่นๆนะครับ
จ้า อันนี้ข้าวไข่ข้นกุ้งแล้วก็ราดหน่อไม้ดองเพิ่ม แบบนี้เราจะคิดเพิ่ม15 บาท กล่องนี้จะเป็น75 บาทนะคะ ลูกค้า
นี่
จ้ะทานอะไร
ก็คือมีหลายแบบมีหลายราคานะครับแล้วแต่ลูกค้าจะ
จ้ะ เป็นกับข้าวเนาะ
ชอบแบบไหนนะครับ
40 บาทจ้ะกับข้าว40 บาทจ้ะ จ้ะสแกนด้านนู้นได้เลยนะคะ ค่ะ
นี่นะครับทุกคนนะครับตัวนี้จะเป็นผัดกะเพราหน่อไม้ดองนะครับ ที่จริงเขาจะผัด4กระทะนะแต่ว่าวันนี้แก๊สหมดนะก็จะเหลืออยู่ฝั่งนี้ปกติจะผัดกัน2คนนะครับ
เห็นแต่ว่าออกมาคือทำแต่เช้าอ่ะ
เตรียมของเป็นวันเลยค่ะบ้านขายของ
ใช่เตรียมขาย แล้วก็พอขายเสร็จของไปก็ต้องไปนั่งร้าน
อะไรดีคะราดข้าว25 บาทนะคะ เป็นกับข้าว40 บาทจ้า ต้องเชียร์กับน้อง ไม่เข้าเนาะ อันนี้ใส่ถ้วยทานเลยก็25 บาทนะคะ
โอ
ให้ลูก้ค้าพร้อมทานนะคะ
อันนี้คือแบบนี้พร้อมทานนะครับทุกคนนะฮะในราคา25 บาท
เดี๋ยวลูกค้าหยิบช้อนด้านหน้าได้เลยนะคะ ช้อนพริกน้ำปลาหยิบได้เลยนะคะลูกค้า
นี่ไก่2 โล
ตัวนี้ไก่2โลนะครับตัวนี้
ใช่
ทำเป็นเมนูอะไรครับพี่
อันนี้จะทำเป็นไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมนะครับ
ใช่
ตัวนี้เราต้องรวนไก่ให้สุกก่อนใช่ไหมครับ
รวนไก่ให้สุกก่อน
นี่นะครับทุกคนนะฮะเป็น ตัวอย่างดีๆอีกหนึ่งร้านนะครับผม พี่แขกนะครับพ่อค้าสู้ชีวิตนะครับผมที่ผมสอบถาม หลังไมค์มานะฮะก่อนที่จะมาขาย ข้าวกะเพราทรงโจรนะฮะ
อ่า
พี่เขาคือแบบ เอาง่ายคือแบบ
เป็นผู้รับเหมา
ช่วงโควิดเป็นผู้รับเหมานะแบบ
อ่า
อะไรอ่ะเรียกได้ว่า ติดลบนะพี่เนาะ
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็
สบายแล้วเนาะ
มีใช่
ครับผม
ก็ถ้าถามว่าอยากไปรับเหมาไหม ก็ไม่อยากเท่าไหร่
ครับ
นอกจากว่าถ้าเป็นงานแบบว่าลูกค้าเก่าหรือลูกงานเพื่อนงานฝูงอะไรเงี้ยครับไป
ครับผม
ถ้าถามว่า รับเหมามันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแน่นอนแหละเพราะว่าเสร็จงานหนึ่งก็มันกำไรมันก็เป็นหลักแสน
อ่า
มันก็ไม่เป็นมันเหนื่อยหน้าอยู่หน้าเตาร้อนๆ
ครับ
แต่ว่า ถ้าถามว่าไหนมีความสุขกว่ากันนี่มีความสุขกว่านะ
เราทำแล้วเรามีความสุขนะพี่เนาะ
มันอันนู้นน่ะลูกน้องก็เมาเดี๋ยวก็ตีกันทะเลาะกันเราก็ต้องกลายเป็นแบบผู้จัดการดูแลหมดอะตีหนึ่งตีสองก็โทรหาเรา
ครับ ครับผม
เออ
ก็คือที่ผมสอบถามพี่เข้ามานะจะเป็นน้ำซอสสูตรที่พี่เขาคิดค้นเองด้วยนะครับผม
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วงแรก
ก็ช่วงแรกๆก็ตอนที่เราประสบการณ์ขาดทุนจากไอ้รับเหมาก่อสร้างอะนะมันก็เป็นหนี้หลายล้านโอ้เราก็เลย ว่าทำยังไงจะให้ครอบครัวมัน อยู่ได้
ๆครับ
อ่า เราก็เลยว่า ขายของกันแล้วกัน ก็เลยจะขายอะไรก็ไม่รู้จะคิดไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็เลยคิดว่า ลองขายข้าวกะเพรา ราคาไม่แรงแล้วก็รสชาติกินได้อะก็ น่าจะขายได้ดี
อ่า
ก็เลยเริ่มต้นทำแต่นี้พอ
เริ่มต้นทำ
จะทำผัดกะเพราเราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไปผัดใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา ทีละกระทะกระทะเนี่ยมือมันก็หนักเบาไม่เท่ากันความอร่อยมันก็จะไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอเราก็เลยไปคิดน้ำซอส สูตรของเราขึ้นมาซึ่งในน้ำซอสเนี่ยมันก็จะมี รสดีมีน้ำตาลมีซีอิ๊วขาว มี ซอสปรุงรสมีน้ำมันหอย พริกทงพริกไทยอะไรครบหมดแล้ว
ครับผมก็คือเราคิดมาแล้วเนาะ
เออ ใช่
แสดงว่าที่ร้านพี่นี่คือใครผัดก็อร่อยเหมือนกัน
ใครผัดก็อร่อยเหมือนกันเพราะว่าแค่ใส่น้ำซอส
โอ้ ครับผม
แล้วน้ำซอสก็คือเราก็
อ่า
กะปริมาณแล้วว่าใน หมู1 โลไก่1 โลใส่น้ำซอสเท่าไหร่
ก็คือเป็นแบบ
ใช่
เป็นสูตรมาแล้วนะครับใครผัดก็ได้นะครับ
ใช่คิดมาแล้ว ใช่
แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นพี่แขกนี่แหละผัดเองนะ
กับปกติก็จะเป็นลูกชาย
ลูกชายนะครับ
ใช่ ลูกชายทำข้าวไม่เป็นเลยนะ
อ่า
อ่า แต่ก็ผัดขายลูกค้าติดต่อแถวละ
โอ้โห
อ่า
ก็คือน้ำซอสตัวเดียวนี่คือเอาอยู่เลยนะฮะ
เอาอยู่เลยใช่
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือมีวางขายทางหน้าร้านบ้างหรือเปล่าพี่
อะไรนะครับน้ำซอสใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังเพราะว่าตัวร้านกะเพราจริงๆอะเราเพิ่งเริ่มขายเมื่อตอนโควิด พอตอนโควิดมันก็เป็น คนอื่นอาจจะเป็น วิกฤต แต่เรากลายเป็นโอกาส พอเราพอเข้ามาขายที่ตลาดเนี่ยแม่ค้าที่เขาเคยขายดีๆได้ยอดเยอะๆเขาอยู่ไม่ได้เขาก็
นี่
ทยอยออกไปทำให้ตลาดเนี่ยมันเหลือร้านค้าน้อยพอเหลือร้านค้าน้อยพอเราเข้ามาขายเราขอเข้ามาขายปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ทำเลดีเลยได้หัวมุม
ก็คือจุดนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ประจำเลยเราก็ได้ทำเลดี
ไม่มีโยกย้ายไปไหนเลยนะ
ไม่มีโยกย้ายแล้ว เราก็
ก็อยู่ถ้าเขาเรียกว่าเป็นโซนด้านหน้าเลยนะตรงนี้
โซนด้านหน้าเลยพอลูกค้าจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาก็ต้องปะทะเราก่อน
ครับผม ครับผม
ถึงยังไม่ซื้อก็มองเหล่ไปก่อนพอเดินเข้าไปแล้วก็ย้อนมาใหม่
ซื้อแน่นอน
โอ้โห
โอเคครับอันนี้เราใช้เวลารวนนานไหมครับพี่ตอนนี้
ก็นี่ก็เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกแล้วนะครับ
เราก็ไม่ต้องทำเลย พอไก่สุกปุ๊บเนี่ย
โอ้
น้ำซอส
โหง่ายมากนะครับทุกคน
ใช่นี่ครับเนี่ย เต็มหนึ่งแก้วเนี่ย2
นี่
โล เนี่ย
อย่างที่พี่แขกบอกนะลูกชายทำกับข้าวไม่เป็นตอนนี้มาผัดขายลูกค้าต่อแถวยาว
ใส่ไปเลย เนี่ยแค่นี้
ตัวนี้เราจะ ทำให้แห้งไหมครับหรือว่าเราแบบ
ไม่ต้อง อย่างไก่กระเทียมสูตรทางร้านเราเนี่ยจะฉ่ำ
ช่ำๆจะฉ่ำนะฮะ
ใช่ แล้วเราก็ สีมันขาวไม่สวยเราก็แต่งสีด้วย ซีอิ๊วดำ
สีดำ
ใช่
อ่ะ พี่แขกโอ้ใจดีมากๆแค่นี้นะครับทุกคน
แค่นี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเจียว กับพริกไทยหน่อยนึง แค่นั้นเพื่อให้มันมีความหอม เนี่ยแค่นี้ง่ายๆเนี่ยใครก็ทำได้ ก็คนให้มันสุกอ่ะขอแค่ให้มันสุกอย่างเดียว
ครับผม
กระเทียมเจียวก็เนี่ย1 2 3เนี่ยเห็นไหม
นี่ครับง่ายมากนะครับ
พริกไทยก็ครึ่งช้อนใส่เข้าไป
ถ้าเป็นตัวกะเพรานี่ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับพี่ง่ายมาก
แค่นี้ ก็เหมือนกันนี่แหละ
เหมือนกันเลย
ก็ใช้น้ำซอสตัวเดียวกันนี่แหละ
น้ำซอสตัวเดียวนี่คือทำให้คนต่อแถวยาวเป็น
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น10 เมตร20 เมตรได้นะฮะ
ก็ อันนี้วันอังคารเราจะใช้ข้าว3กระติก
โอ้โห
กระติกนั้นมันกระติก35 ลิตรนะ
ครับ
เต็มกระติกทั้ง3กระติกถ้าเป็นวันศุกร์อะจะ4กระติกกว่า
โอ้โห
ใช่ แค่นี้ รอมันเดือดสักพักหนึ่งก็โอเคแล้วพอแล้ว
อันนี้คือเราได้ใส่อะไรอีกไหมครับ
ไม่ใส่แล้วเนี่ยครับ
ไม่ได้ใส่แล้วเนาะเสร็จแล้วนะฮะ
พอแล้วจบแล้ว
พอแล้วนะครับรอให้เดือดนิดนึง
รอให้น้ำซอสมันซึมเข้าไปในไก่สักนิดนึงก็พอแล้ว
ครับผม
อันนี้เราจะยกไปเททั้งกระทะเลย แค่นี้
แค่นี้นะครับ
แหละ
เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับก็คือจะดูทางหน้าร้านใช่ไหมครับพี่อะไรหมดก็จะทำต่อเลย
อะไรหมดเราก็ผัดเลยคิมมาหมูให้พ่อดิ นี่ก็หมู2 โล
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งกระทะนะครับอันนี้จะเป็นกะเพราหมูนะฮะ
กระทะเปื้อนไม่ต้องดราม่านะครับ มันก็คือน้ำซอสผัดกะเพรานี่แหละ
ก็คือเราจะไม่ได้ใส่น้ำมันใช่ไหมครับพี่ถ้าเป็นตัวหมู
ไม่ได้ใส่ ใช่ เหมือนกันกระบวนการเดียวกันก็คือรวนให้สุกแล้วก็ใส่น้ำซอสใส่พริก ใส่กระเทียมเจียว ก็จบแล้ว เผ็ดน้อยเราก็จะน้ำซอสหย่อนลงนิดนึง จะไม่เต็มแก้วเท่าไหร่
ตัวนี้คือเผ็ดน้อยนะครับทุกคน
เผ็ดน้อย
ก็จะมีเผ็ดน้อยแล้วก็แบบเผ็ดนะครับ
ใช่ นี่เห็นไหม แค่น้ำซอสอย่างเดียวเอง แล้วก็พริก กับกระเทียมพริกไทย แล้วก็ใส่ไป แค่นี้เอง เผ็ดน้อยเราก็จะใส่พริกแค่ กระบวยเดียว
กระบวยเดียวนะครับ
ถ้าเผ็ดมากก็จะใส่พริก2กระบวย
นี่เดี๋ยวให้สังเกตนะครับร้านพี่เขาจะแบบ ฉ่ำๆชุ่มๆนะฮะทุกคนนะ
ใช่
ไม่ได้แห้งนะครับแบบ
ไม่แห้ง
เนี่ย สูตรนี้นะครับทุกคนนะเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับราดข้าว สวยข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับอร่อย
ข้าวหอมมะลิ
นะครับ คิดดูง่ายๆข้าวนี่คือวันละ
เรา
3-4 กระติกนะ ไม่ธรรมดานะครับ
กระติกใบ35 ลิตร
35 ลิตรนะ
35 ลิตร แต่เรามีถุงรองนะมันเป็นกระติกเย็นแต่ว่าเรามีถุงรองถุงสำหรับใส่อาหารร้อนรองชั้นนึง
ครับผม ก็คือทุกขั้นตอนนี่คือ พิถีพิถันมากๆนะครับ อันนี้เราก็เติมซีอิ๊ว
ให้สีมันสวย
ให้สีสวยนิดนึงนะฮะ
แต่ถ้าใครอยากจะไปผัดแห้งๆก็ได้ก็รวนให้มันแห้งๆครับแค่นั้นเอง
ครับผมแล้วแต่คนชอบเนาะถ้าไปทำกินเองนะ
แล้วแต่ ใช่
แต่ถ้าไปกินที่ร้านก็ตามสูตรของทางร้าน
เราชอบช่ำๆ เนี่ยเสร็จแล้ว
เอากะเพราลงไปนะครับทุกคนนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ นี่
แค่นี้ง่ายๆไม่ต้องไปหยิบ น้ำตาลไม่ต้องไปหยิบ ซอสหอยไม่ต้องไปหยิบซอสนั่นซอสนี่ขนมาแค่กระติกแค่นี้ เท ใช้ได้
ค่ะดูก่อนค่ะข้าวไข่ข้นมีหลายหน้าเลยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ใส่ช้อนให้แล้วนะคะ เผ็ดน้อยได้ค่ะ โทษมาเผ็ดมากจ้ะ
เอาหมูมารวนกิน
ค่ะทานอะไรสั่งได้นะคะราดข้าว45กับข้าว40จ้า เอาอนุราดข้าวกล่องนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ หน่อไม้สดมีห่อนะคะ ได้ค่ะเพิ่มกุนเชียงนะคะ 30 บาทจ้า เป็น110 บาท
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แขกมากๆนะครับสุดท้ายท้ายนี้ให้พี่ฝากร้านหน่อยครับพี่ขายที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้ร้านกะเพราทรงโจรเรานะครับก็ขายอยู่ที่ตลาดกล้วยกล้วย ซึ่งเป็นตลาดของคุณตันที่เรารู้จักกันแล้วครับ ตลาดกล้วยกล้วยเราจะขายอยู่วันอังคาร วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งจะขาย3วันที่ตลาดกล้วยกล้วยส่วนวันพุธเนี่ยเราจะขายกันอยู่ที่ ถนนคนเดิน หน้าวัง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยู่หลัง อยู่หน้าสถานีรถไฟหลังสถานีรถไฟ จังหวัดลพบุรี
ครับผม
ยังไงก็ฝากร้านของเราไปด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากค้าขายอยากขายกะเพราอะไรแบบเราเนี่ยมาปรึกษาเราได้นะครับมาดูงานที่เราได้เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แนะแนวทาง แค่ซื้อน้ำซอสของเราไปอย่างเดียวคุณผัดและขายได้
ครับผม
ถ้าคุณต้องการกำไรวันละ 1,000 ง่ายมากไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความสามารถในการขายของคุณเอง
ครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แขกมากๆนะครับก็
ครับ
ที่ได้พูดคุยกันไปนะฮะ เป็นตัวอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพแนวทางค้าขายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ท้อถอยอยู่ตอนนี้นะครับเป็นแบบอย่างให้อย่างดีมากๆเลยนะครับวันนี้
นะ ครับ ครับ ครับ
ตลอดคลิปต้องขอบคุณมากๆนะครับครับผม สำหรับวันนี้นะฮะตลอดคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ